เนี่ยแล้วนะบอกคุณไว้ก่อนนะ เผื่อมันฟังไม่รู้เรื่องนะ
ทำไมนะ ไม่ใหญ่ เพราะว่าตาเอียงหาใหญ่ก่อน
Maybe please.
อร่อยไหม เอาข้าวไหม
ปองไปไหนก่อน ไม่ใหญ่
โอ้พี่แป้งกินข้าวด้วยเหรอวันนี้
ไม่ดูหน่อยนะคะ เชิญค่ะเชิญค่ะเชิญ
โอ้พี่แป้งกินกุ้งโอ้โห
โอ้
โอ้โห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 อะไรเนี่ย
โหพี่แป้ง
ต้องเปลี่ยนเสื้อก่อนนะ
พี่แป้ง น้องแมวไม่ใหญ่อะแล้วพี่ป๋องอ่ะ
สองอาบน้ำ
ใหญ่ใหญ่ น่าจะเอียง
เดี๋ยวตักแกงไอ้นั่น
ตามยาไปที่บ้าน
แกงเผือกนะ
แพ้ไป
Wir waren doch hier bei deinem Onkel und sind wir am Lake lang gefahren.
ไปไหนคน มานี่ไม่มีน้ำแข็งมาใส่แล้ว
อืม
คนละครึ่ง ตาเอี่ยมไปไหนละ
ไม่มีน้ำแข็ง
โอ้ยได้เวลากินข้าวแล้วคนหายหมดนอกพี่แป้งเรากินกันสองคน เราไม่ต้องกลัวอ้วนหรอกเรา ใครกลัวก็กลัว มาตาเอียง ย่ายอะ
น้าเอาฟังมาฟัง
ฮะ
เอาฟัง
อาบน้ำ
ย่าย
แบ่งกุ้งก่อน
หน้าปรังไม่รักต้อยแก้ม เรือเสียงแก้มเดินไปบางแก้ม ที่แก่แล้ว แก่ไม่เปลี่ยน
เปลี่ยนต้องยังโยเบียมอยก่อนสองไม่ใช่เครื่องซื้อ ตักตัว
มาจากห้องไม่ห้อง
ข้าวมันคือ แกงส้มก่อน
มาให้เอาไหม
แกงส้มเพิ่ม แกงส้มไข่ เยอะนะ ถุง
Ja,
ขยะดีกว่า
Besser sein kann denn je.
นี่
ใหญ่นะ
ก็ยัง อ่ะถุงขยะ
ถุงขยะ
นั่งไหนนั่งนี่ก็ได้
นั่งจนเขาถ่ายจนตั้งนานแล้ว เขาถ่ายจนตั้งนานแล้วเพิ่งจะรู้เรื่อง
นี่นั่งนี่ก็ได้
ถ่ายจนเบื่อแล้ว
ทำท่าเฉย
<laughs> นี่ให้แม่ไปทางโน้นดิแป้งมาทางแม่นี่
นี่แบงมานั่งนี่
เอาไปนั่งทางแม่เนาะทำท่าเขาถ่าย
นั่งตรงไหนป้าตั้งก็ถ่ายได้หมดเลย
จนเบื่อแล้วจนเขารู้หมดแล้ว ลงกับแม่ก็ได้ไม่มีใครลง ยายพรไปทางไหนล่ะ
ๆทำท่าเฉยอะไรกันเลย
อ้าวแมว
กิน
กินยุ่งเลยนะเลย
เบลเลอร์เลยโอ้โห ตกพระพื้นสะเทือนเลยเว้ย ขอขนมจีนโอ้
อืม
เฮ้ย ขออะไรล่ะ
ฉันจะกินแกงบ่อน
ขออะไรล่ะ จะกินแกงบอลกินไปฉันจะกินเมี่ยง ขยะ
อืม
ใหญ่
เขา
อ่ะ
แค่ทำที่ใหญ่
กิน
พี่ใหญ่
กิน
นั่นแหละไม่เอากับแก้มแม่ กับแก้ม เมื่อวานทำเป็นอยาก นี่ทำไมไม่เอาแช่ตู้ไว้เลยไม่รู้เรื่อง
เดี๋ยววันนี้ก็จะกินกินจะได้ว่าจะได้หลับเร็ว
แช่ตู้ไว้
ๆก็ดีมือคนมีอันจะกินนะดิ เริ่มแดงเฉยเลย
งั้นก็อยู่
ทำท่ายังจังเลย
เมื่อกี้ยังมาทางปลาย อิ่มแล้วนะพี่แปะ
ไปเช็ดเสื้อ
ไข่ก็น่าเรื่อง จะเอาเขาหน้าเมียกู
พริกทั่วหน่อย
เราจะกินบอลก็พริกไปนี่ โอ้
ใส่ผักไปให้แมวไหม แมวผัก
เอาแค่ต้นหอมพอ
Yeah, but you have to be interested in that. Otherwise, I went to Sukhothai.
เอาเลยโซน้ำนะสลัดไม่เอานะ
I went to Sukhothai. All old temples and
อร่อยมากเลย อะไรจะกินไปไม่เคยได้กินฉันไม่กินใบหอย เพราะมันใหญ่ๆถ้าต้มมันกินอยู่
อืมอร่อย อืม อืม นี่ขนาดอิ่มแล้วนะ
ขนาดอิ่มแล้วนะ เอ็มมากินข้าว มาทีหลังอดไป มาเอ็ม กุ้งย่าง
มันคือ
เอ็มจะไปกรีดยางนู่น
วันนี้ทำไมเผ็ด ไม่กิน เมื่อวานไม่เผ็ดเลย
งานปะไหนซีมันได้งานเจียง
โอ้โห
อะไร
เออไอ้ดักเป็ดเนาะ
มันกัดเป็ดอ่ะนี่
ตึกหมัดมาเถอะ
โอเค มาแมวยายเนาะ
มันสับปะรดมาดำมันน่าจะอร่อยนะสับปะรดมาหมัก
ที่แมวทำไว้เต็มเลยก็ไม่กิน
ทำไมอร่อยมากทำไมเป็นมาก
ทำก็ทำเยอะ
ได้ชิมหรือยังของฉันอ่ะ
ยังไม่ได้เปิดเลย กินแล้วนะ <laughs> อันนั้นแค่ออเดิร์ฟ
กินแล้วนะ
<laughs>
น่ะ อยากกินหอยแครงมันไม่มี
เมื่อวานฉันเห็นขายอยู่นะหอยแครง
โอ้ยไปพูดซิงอะไรมันก็มีเยอะแยะ แบบว่ากินคนเดียวก็ไม่นึกอยากอันนี้ว่าอยากกิน มันไม่มีเว้ย เขามีคนเยอะนะช่วงนี้เนาะ
ใช่เขาบอกว่ากลัวคิวมันมั่ว
อืม
เขาก็เลย บอกว่ารอให้ลูกค้าซาซาแต่คงไม่ซาแล้วมั้ง
ใหญ่ๆเอ็ม
ไม่เห็นเขาจะมีงานนี่ภูสิงห์ ใช่ไหม
มันจะมีตลอดเลย
ช่วงต้นปีอ่ะเขาจะมีงานอะไรไม่รู้งานใหญ่ของเขาทำนั่นนะ
แต่พูดสิ มีแต่ตีกัน พูดสิ
<laughs>
เร็วๆแม่ใหญ่เขากินหมดแล้ว เร็วๆแม่ใหญ่ เขากินข้าวหมดแล้วแม่ใหญ่ เร็วๆแม่ยาย เร็วๆแม่ยายเขากินข้าวหมดแล้วแม่ยาย มาบอกเร็วๆแม่ยาย
ไปไม่กินข้าวไป
กินแล้วแป้งกินโชว์กล้องก่อนเพื่อน กินโชว์กล้องก่อนเพื่อน เมื่อวานหมูทอดเค็มเค็มปลาหมอวันนี้ไม่เค็ม ตาเป็ดกี่มัดปั๊บ ดองทำไมติงสับปะรดมาเด้อเอาบ่เคยยินนาสับปะรด ลูกหนึ่งก็ดองได้
พี่แป้ง นั้นไปกรีดยางกับพี่เอ็มไหม ลองกรีดยางกับพี่เอ็มไหม
อยากกินสิบ่ายกินหุ่น ทำงานเอ็มทำงาน
งาน เอ็มทำง่าย กรีดเสร็จแล้วก็หลับเลย
เยลิงลิงเจ็ดมาเตียนหรอ
Lý nhạc nè.
น้อยแต่เอียงล่างตา
เรื่องแบบนี้
แต่เอียงอยู่ไหม ที่ได้เลย ถ้ามัดขันanh bắt tao à.
โอ้ย ตึก
Này cứ khơi đi anh nghe nó.
เคยนักได้ตัว
Mẹ mèo.
แม่ต้นน่ะ
Mẹ tôi nuôi.
จะรอยแมวแมวประมาณจะรอห้องแมว
Nhá.
ไม่เนี่ยมันจะไงว่าพวงไตรเฮ้ยใหญ่ พวงไตรวะต่อ
Buông trời ơi.
ยังอ่อนปั่นลงกอได้ แกงส้มแต่แกงส้มป้านิ่นน่ะแต่พวงแบบไตรไอ้วะ
ปลาสร้อยขาว
บองตอนนี้มาลอง
ปลาสร้อยอ่ะเห็นไข่มันเยอะ
ไข่ลังทมอ่ะ
ตอนก่อน
น้ำน้อย
Anh cứ mình khơi thì sấm lo rau anh.
ตอนนี้ซีตะเปรียงเปิงเปิงสีสาวๆตอนนี้ เราดักกันเนาะ
Ừ.
อ๋อเนาะ เดี๋ยวมันก็ซีเต้นรอตรายังทำไปแย่
Rồi, làm được bạc mình.
แต่สำหรับดักไว้มันความเสียยกอันเก่งหนักง่าย ซีมือ แก้วเขาคือ
Ờ, มันคือ
ไอ้ซีเราเลย ไอ้มาแกล้งเสีย
Tiếng Anh đi à? Tôi là kim.
ง่ายนะ
<laughs> Lọt rào.
มันจะไงยังนะมันไม่เป็ก
อะไรเกลือ
Tịch bài thêm mới cruộc.
ครบยัง นะ
Quần lạc thật thì mới kêu ngược kim sao băng.
ไม่ครบยังนะหมดราวเลย
ยังไม่ครูเนาะ ดักไม่ครูไปก็มันเต็มใจ
แล้วก็
อ่าส้ม
แล้วก็
อันปลารุ่นไหนน่ะรุ่นที่ซื้อมาเมื่อวานใช่ไหม
อืม กินชอบ
ได้เลยกินเถอะ
แกงมีความอร่อยกว่า
มีไม่อร่อย
กิน
เนี่ยแกงอย่าตอนอร่อย
ปลาหมอนี่มันไม่อร่อย
เนี่ย
มันไม่มีเนื้อ
ตัวมันเล็กเกิน
ใช่
เพราะมาเรากินเลย
แต่ว่าพริกแกงมันอร่อยกว่า
กากมันเยอะอ่ะ
อืม
เอ๊ะก็ถ้า
แต่อันนี้ก็ป้าหมอ
เวี ยคลายเวียก็จะง่ายแง่สำลอถ้าคลายไตร
อันนี้มันก็
อีทำอีแมวจัง
รุ่น
บ่จรูคลายจรูคลายจรูเวียมันได้คลายไตร
อันนี้มันรุ่นเหมือนกับดึกดำบรรพ์เลยเนี่ย
แล้วตกลงปลาช่อนยังไม่ทำเหรอ
ล้าง
อืม
ปลาช่อนอะไรตรงไหนต้องปลาช่อน
ตัวเบลเลอร์เลยสองตัวน่ะ
ปลาช่อนไม่ชอบกินเนี่ยมันไม่เห็นมันไม่เห็นอะไรเลยนะปลาช่อน
เราเปลี่ยนใหม่เงาเลย ที่เป็น
ไหน
รังเปลี่ยนใหม่มันเป็นกรรมนะ
มาเอาปรางโมตีละ
ที่บอกกระลิงปลาทูอะไรนะ
มาสิไป
พ่อไม่กินเหรอพ่อพี่กินแล้ว
เขากินแล้ว
ทำไมจะข้าวเหลืออยู่จานหนึ่ง
เขาตักใส่เขาไม่กิน
ลงมาหนักตึกเจ ตึกทำมาเลย
เลยบ้านดักเป็ก
ทำมาเนาะอีกทำเนาะ